คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผม มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ ประเด็นที่แอดมาเล่นเกมนี้ซ้ำอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็ มี FC อยู่ท่านหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่าใครจะถอนไม่ถอนยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้คือเขาถอนได้ทุกวันกับเกมนี้นะครับ ทุกคน Ganesha Gold นั่นเองนะครับ อยู่ในค่าย PG เนาะก็ลองดูแอดอาจจะไม่ได้ถอนตามเขาแต่ก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็แอดไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะครับ รอบที่แล้วก็โดนไปแล้วนะ เกมที่แล้วนะ มา 1,000 เหมือนเดิม bet 18เลยครับผมไปครับ มันจะเหมือนกันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกคนเพียงแต่ว่าโอ้โหเจมาก่อนแล้วครับ ดอกนี้162นะ54โอ้โหสวยงามจัดไปอีก58ครับ เดี๋ยวแอดจะเล่นออโต้ด้วย สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ มาหรือเปล่าเอ่ย scatter ดอกนี้ จึ๊บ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  ไม่มานะครับทุกคน มาให้ลุ้นอีกแล้วครับ โอ้โหก็ยังไม่มานะครับผมไปต่อครับ กระตุกไปทีนึงเอามาอีกหรือเปล่าเอ่ยขอให้โอ้โหเลยไปแล้ว สงสัยจะเล่นโทโบแล้วแหละ เกมนี้ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นเป็นเหมือนคล้ายๆแสงขึ้นมานี่แสดงว่า มันจะลุ้น scatter นะครับทุกคนโอ้โหดอกนี้น่าจะได้รางวัลใหญ่อยู่นะ เอาไม่ใช่120เองอ๋อได้แค่นี้คิดว่าอันนี้ เพราะอันนี้ตัวแพง แต่หน้าผู้หญิงก็จะดีมากนะฮะแพงที่สุด <laughs> ใช่ไหมหน้าผู้หญิงแพงสุดไหมเกมนี้ โอ้โหโหลดนานแท้ เอ้า โอเคใช่หน้าผู้หญิงแพงสุดอันนี้ลองแพงสุดนะครับ แอดชอบลืมหน้าลายว่าตัวไหนแพงสุดอันตัวไหนน้อยสุดอยู่นะ แล้วก็ไม่ค่อยได้จำว่าไล่กันเท่าไหร่โอ้โหเกือบเดี๋ยวแอดจะลองปั่น ไม่ใช่ เทอร์โบ จัดไป โอ้โหมาอีกแล้วครับตองหนึ่งมาจ้า หน้าลายมาดีอีกแล้วแต่ว่าคือเหมือนเกมที่แล้วอ่ะมาประมาณนี้แหละ แต่คือจบไม่ได้ <laughs> จบที่ศูนย์ <laughs> เนี่ยเป็นไง138ครับ ไปต่อ มาอีกแล้วครับเฮ้ยรางวัลก้อนโตรัวๆเลยว่ะทุกคน108ครับ จัดไปดิ72 43เอา scatter เข้าแล้วครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าเข้าแล้วก็จะได้อย่างเดียวนะฮะตอนนี้ต้องดูด้วยว่าจะมี Y มาไหมนะครับทุกคน Y นี่มาแม็กก็2 Y เนี่ย Y ไม่มาเห็นไหมโอ้โหดอกนี้ เอ้ยดอกนี้มาว่ะ90ป่ะ รางวัลก้อนโตครับ103อ๋อ นับยังไงให้ได้90 <laughs> โอ้ยวายลงมาทีละ2สวยดิ จัดไปครับผมรางวัลก้อนโตอีก118มาแต่ยังไม่ได้กำไรหรอกรอบเนี้ย หมดแล้ว free spin ตัวแพงก็ไม่อุ้ยกำลังจะบอกตัวแพงไม่มามาเฉย เรียบร้อยกำไรและงานนี้ทุกคน เอาเรื่อง รางวัล เมกาไปที่720ครับ เอาแล้วรอบสุดท้ายยังไงเอ่ยโหน้อยไปหน่อย ก็ยังดีมา ไม่เป็นไรครับโอ้โหเสียงหวออะไรอีกแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าได้ยินเสียงเข้าไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเงินรางวัลรวมนะครับ1,022 เสียงหวอไปไหนก็ไม่รู้อะ ได้ไหม 1,600 ไหม500ก็เอาตอนเนี้ย <laughs> แอดจะปั่นต่อไปเลยแล้วกันเผื่อ scatter จะมาอีก หรือว่าอาจจะหน้าลายหน้านอกเพิ่มอีกเนาะ โอ้โหสวยงาม เท่าไหร่อ่ะ54จะมาไหมเนี่ย คิดหนักอยู่นะเมื่อกี้ว่าจะยังไงดี <laughs> จะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อดีนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนยังไม่เพิ่ม bet นะครับยังอยู่แค่ bet นี้พอเพราะว่ากำไรอยู่500นี่ถือว่ายังไม่ได้เยอะอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เอามาอีกแล้วเห็นไหมทุกคนจัดจนได้มา ว่ะเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย มันเหมือนมันเป็นเกมที่เล่นง่ายสุดๆแล้วใช่ไหม แต่บางทีแอดเห็นก็เกลือนะ ดอกนี้จริงๆสมควรมาตอนหลังนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวแพง เงินรางวัลก้อนโต162ครับ หน้าลายไม่มีก็ขอวายไว้ก่อนนะ โอเคสวยครับดอกนี้ เนี่ย ดอกแพงๆมานี่คือคูณยังน้อยอยู่เลยนะครับ เงินรางวัลเมกะไปอีก360ครับ เฮ้ยได้เพิ่มว่ะทุกคนตัดสินใจถูกนะแบบนี้ วายมาอีกสักหน่อยเดียวโหตัวเดียว ก็ได้อยู่แหละเกือบน่าจะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูก่อนอีก3รอบ2รอบครับ วายมาไหมเอ่ยรอบนี้ มาแต่ไม่เข้าหน้าลาย รอบนี้เข้าครับเบาๆไปหน่อย จัดไปครับผมเงินรางวัล ก็โต230ครับทุกคนได้กำไร1,000อยู่นะอุ้ยดอกนี้ โหมีแถม ขาดแค่ตัวเดียวนั้นคูณ10นะครับ เซอร์ไพรส์นะครับทุกคนไปดีกว่าแบบนี้ แล้วระดับซูเปอร์ครับ900นะทุกคน ก็ขาด8บาทนะครับ 3,000 เงินรางวัลรวมไปที่ 1,753 ครับ ปั่นต่อจะถึง 3,000 ไหมเอา ลองดูสิ จะมีมาไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคทุกคนเอา 2,900 แล้วกันโหล่วงเลยทีนี้ กำไร 1,900 นะครับเกมนี้ได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยครับก็รอบที่แล้วได้ไปโดนไป 1,100 นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับเกมนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัดสินใจถูกก็ ดีไปเนาะประมาณนี้นะครับตามที่เห็นเลยนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามให้หน่อยละกันนะครับทุกคนเพจ Facebook แอดนะครับ700แล้วนะ700แล้ว700แล้วอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับทุกคนครบ3เอ้ยไม่ใช่ครบ300อีก300ท่านนะครับก็รางวัลใหญ่ต้องจัดแล้วแหละแอดคิดกิจกรรมรอเลยนะครับแบบนี้นะครับมาติดตามกันเยอะๆนะครับไม่เสียหายอะไรนะตอนนี้ก็มีกิจกรรมอยู่หน้าเพจนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมสะสมแล้วก็จะไป ประกาศช่วงสิ้นเดือนนะครับ30หรือ31เนี่ยประมาณนี้นะครับเดือนนี้น่าจะมี มีนาคมน่าจะ31นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะบายครับ